ขายทางออนไลน์บ่
ขายออนไลน์ด้วย ถ้าหนูไม่ตั้งใจกินข้าวแม่จะเอาไปไว้กับป้าเตย ไปไหม ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning กันยามเช้าๆนะคะ วันนี้ตื่นสายทุกคนโอ้ย9 โมงตื่น9 โมง เมื่อคืนอ่ะเบลทำหมู เบลซื้อหมูมาประมาณ10 โลใช่ไหมทำได้แค่2กระทะเองทุกคนก็ปาเข้าไปแบบตี 3แล้ว เบลก็เลยไปเบลปั่นผ้าไว้ยังไม่ได้ล้างก็ว่าจะล้างผ้าแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ทุกคนเบลซักผ้าก็ซักแป๊บเดียวแหละไม่นานหรอกเบลก็ทำเสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่าก็ไปเข้านอนทุกคนค่ะ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีตอนเช้าก็ประมาณ9 โมงครึ่งๆเลยเนาะพี่เอดินเป็นผู้ปลุกมู <laughs> แม่ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วโอเคเอาตื่นกัดตื่นนะจ๊ะตื่นขึ้นมาก็ ทำกับข้าวให้ลูกกินก่อนเลยเบลหุงข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ทำไข่เจียวนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศนิดจักน้อยเด็กๆกินข้าวเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำอาบท่านะคะ ก็มารัดผมให้น้องอนาสวยๆก่อน เพราะว่าถ้าบ่มัดผมมันก็สิปึกเสือกโยงสั่นละค่ะ น้องอนากินข้าวไข่เจียวไปแล้วบอกว่าไม่เอาหนูไม่อยากกินหนูอยากกินโจ๊ก เมื่อวานนี้ไปซื้อโจ๊กมามันจะเป็น โจ๊กที่มันเป็นข้าวโพดชีสอะทุกคนนั่นแหละเอามาชิมเบิ่งว่าสิแซ่บบ่น่ะนะต้มน้ำร้อนไว้กะว่าจะกินกาแฟทุกคนก็เลยแบบว่า คนโจ๊กให้ลูกก่อนทุกคนทุกๆเช้าเบลก็จะกินกาแฟก่อนเป็นอันดับแรกเติมคาเฟอีนเข้าร่างกายซะก่อนกะซั้นมันก็สิเป็นสงหลงเสียงเหลงถ้าเราแบบ ไม่ได้กินกาแฟสงหลงเสียงเหลงภาษาไทยภาษากลางก็จะเป็นแบบว่ามันจะเป็นอึนๆมึนๆแบบง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะไม่ค่อยแบบกระปรี้กระเปร่าสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีคาเฟอีนเข้าร่างกายในกระแสเลือดนี่มีคาเฟอีนอยู่ในนั้นน่ะมันจะทำงานได้ชิลมากทุกคนค่ะก็ทำนู่นทำนี่กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำอาบท่านะทุกคนค่ะหน้าตาเบลก็คือแบบโอ้โหอิดโรยมาก แต่ว่าก็ใจสู้นะคะ ดื่มกาแฟเข้าไปใจเราก็ฟูแล้วทุกคนค่ะนี่นะฟูค่ะคอแคบหมูเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ แต่งตัวเรียบร้อยทาปากแดงๆเนาะทุกคนค่ะใส่เอี้ยมเข้าไปเนาะองค์ลงสลัดทอดแคบหมูมื้อนี้ฟูคักฟูแน่เบลได้สูตรใหม่มาทุกคน ตอนแรกอะเบลทำแคบหมูตามวิธีที่ว่าเราดูใน YouTube ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาเอาไปแช่ในน้ำมัน แล้วก็เอาไปสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นใช่ไหมแต่วันนั้นอะเบลรู้สึกว่าเบลผัดหมูแล้วมันแบบหนังมันยังไม่แข็งทุกคนพอเราเอามาทอดอะมันก็จะไม่ฟูเลยแหละรอบมีอยู่รอบนึงส่งไปพี่ FC ส่งข้อความบอกมาว่ารอบนี้มันไม่ค่อยฟูสักเท่าไหร่นะน้องเบลแต่ว่ามันอร่อยเหมือนเดิมแต่มันไม่ฟูเท่าเดิมเท่าที่เบลทำตอนแรกๆนะทีเนี้ยวันนั้นอะเบลรู้สึกว่ามัน เราทำหมูไว้แบบเกือบแบบ5 โลเนาะเบลเอาไปทอดดูมันไม่ฟูเลยทีเนี้ยเบลก็เลยคิดว่าเอาไปตากแดดดูดีไหมมันจะได้แบบว่าหนังแข็งๆพอเบลเอาไปตากแดดฝนมันก็เทลงมาทุกคนค่ะ <laughs> ฝนมันก็เทลงมาเบลก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามีหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่นี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยลองเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันดูสักประมาณ160องศาประมาณ20นาทีเนาะเบลก็เอาไปใส่ทีเนี้ยเบลก็มาพักให้มันเย็นทุกคนเบลตั้งน้ำมันให้มันร้อนแล้วมันฟูแบบสะใจมากทุกคนฟูแบบสะใจเหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนั่นแหละคือถ้าเราเอาหนังหมูติดมันที่เราเอาไปแบบว่าเจียวน้ำมันออกแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาไปอบให้มันแห้งสักแบบว่าตามที่เราพอใจเลยนั่นแหละมันจะฟูแบบโอ้โหฟูมากอย่างที่ทุกคนเห็นเลย 2-3 รอบหลังๆที่เราทำไปแล้วอ่ะนั่นแหละหลายๆคนอาจจะได้ชิมแบบมันฟูมากๆเลยนะคะมันฟูแบบนั้นเลยทุกคนค่ะเมื่อคืนนี้เบลทำได้น้อยเพราะว่าเบลเฮ็ดกล้วยน้ำเนาะทำกล้วยฉาบด้วยแล้วก็มีทำแคบหมูด้วยเบลซักผ้าพอมันก็เลยเป็นแบบว่าเฮาอ่ะบ่ค่อยมีเวลาปานใดทุกคนค่ะเฮ็ดอันฝนตกตอนประมาณตี 3นี่แหละทุกคนตกเกือบแบบ40นาทีเลยตกตั้งนานตกแรงด้วยตกแรงแบบเปียกแบบน้ำไหลเข้ามาในบ้านเลยที่วันนี้ก็แพ็คของนะคะแพ็คของทอดแคบหมูแล้วเสร็จแล้วแล้วก็กล้วยเบลทอดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็แพ็คไว้เรียบร้อยนะคะส่วนแคบหมูเบลก็มาทอดตอนเช้าใหม่ๆแล้วก็จะแพ็คให้ทุกคนใหม่ๆเลยได้แต่วันนี้ได้แค่12ถุงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเฮ็ดไว้แค่2หม้อมันก็ได้ประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าหม้อเราอ่ะไม่ใหญ่มากทุกคนค่ะวันนี้ก็มีพัสดุมาส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละมาที่บ้านพี่เตยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะที่ส่งอาหารทะเลแห้งมาให้เบลกับเด็กๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมีทั้งปลาหมึกแห้งแล้วก็ปลากรอบปลาหวานโรยงาแล้วก็จะมีปลาทาโร่ด้วยนะคะเด็กๆก็ยุ่งยังยุ่งยังใส่ปลาทาโร่เดี๋ยวเบลจะแยกใส่ถุงอย่างละครึ่งนะทุกคนเบลก็เหลือไว้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าเบลกินคนเดียวเนาะส่วนบ้านพี่เตยก็หลายคนเอาไปแบ่งให้พี่เตยน้ำนะคะมีทั้งปลาทาโร่ ปลาหวานปลาหมึกแห้งแล้วก็จะมีปลากรอบด้วยแบ่งอย่างละครึ่งละครึ่งไปเลยนะคะ ส่วนของเบลก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามดชอบมาขึ้นมดตัวเล็กกันทุกคนมันชอบกินอาหารทะเลแห้งเอาวางไว้ข้างนอกไม่ได้หรอกไม่ได้กิน นอกจากจะเอาใส่ตู้เย็นไว้นั่นแหละ มันจะได้อยู่ทนอยู่นานแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็แพ็คของได้ประมาณ 3 กล่อง เพราะว่ากล่องนึงก็เป็น 5-6 ถุงเลยนะคะ เบลได้แค่ 13 ถุงก็ได้แค่ 3 กล่องเองนะคะ ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยวันนี้ก็กลับมา เดี๋ยวจะ ไม่เข้าสวนแล้วก็จะทำทั้งกล้วยฉาบแล้วก็แคบหมูให้ทุกคนเลย เพราะว่าเบลซื้อหมูมาไว้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเฮ็ดก็ขอเติมพลังกันก่อน เพราะว่าเบลกับลูกๆยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย เบลให้เด็กน้อยกินกล้วยเนาะกะว่าวันนี้จะไปซื้อปลานิลเผามาให้ลูกกินกินกับข้าวมันจะได้ย่อยง่ายๆ ทุกคนเพราะในตู้เย็นเบลมีแต่ไก่ไม่มีปลาเลยก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปซื้อปลาเผาเนาะไปส่งของกลับมาก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 3นะคะ ทุกคนค่ะกะเด็กน้อยกินกล้วยไปประมาณหวีหนึ่งแล้วน้องอนาก็กินโจ๊กไปด้วย2รอบนะคะ พี่อดินก็กินนั่นกินกับน้องนิดๆหน่อยๆโจ๊กไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พี่อดินเขาชอบอาหารที่มันแบบแห้งๆอ่ะทุกคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเป็นน้ำแฉะๆกินข้าวต้มน่ะกินได้นะเวลาที่แบบตัวเองเจ็บป่วยจำเป็นจริงๆถึงจะกิน แต่ถ้าจะให้ชอบจริงๆอ่ะเขาชอบอะไรที่มันแห้งๆแบบ ไม่ต้องแฉะมากเนี่ยเขากินได้นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ได้ปลาเผามาตัวหนึ่งชุดละ100 บาทเบลได้มามีทั้งผักทั้งอะไรเบลก็สิบ่ได้ห่อปลาเผาหรอกทุกคนเพราะเบลก็จะต้มสุกี้ยากี้ใส่ไข่ด้วยนะคะก็จะเอาผักที่มันเขาแถมมาให้นั่นแหละแล้วก็จะว่าจะไปเก็บผักที่อยู่ในแปลงของเราด้วยนะคะ ใส่เท่าที่มีดีเท่าที่เห็นเย็นเท่าที่ได้ อันใดมันห่อนเท่ากะสาดน้ำมันใส่อีกมันสิได้ฮูฮาฮูฮา <laughs> ไม่ต้องเกรงนะคะ เพราะว่าคนเราไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง อย่าไปยอมบอกเลย <laughs> อันนี้อาจจะโรดนะทุกคนนะเบลก็กินข้าวก่อนนะคะ เติมพลังก่อนเพราะรอบเช้าเบลกินแค่ข้าวไข่เจียวที่เหลือนิดนึงเบลก็ตักใส่ปากแกของเยอะทุกคนเห็นว่าบอกว่าไม่กินข้าวเลยก็จะว่าโกหกเนาะมันก็สิมีแน่แบบตะบัดแต่ข้าวไข่เจียวเป็นตาแซ่บแท้เนาะใส่ซอสบะเขือเทศ หอมจังเลย อย่างงี้ก็ตักใส่อยู่ 2-3 คำนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟดำด้วยตอนเช้า ตอนเที่ยงกับพ่อได้กินนี่แหละก็มากิน ตอนนี้เลยเด็กๆเขาก็กินจิตปะทะทั้งกล้วย น้ำว้าโจ๊กเอ่ยอะไรเอ่ยขนมปังอยู่ในตู้เย็นอะไรเงี้ย ก่อนที่จะขับรถมาถึงบ้านเบลก็แวะซื้อกล้วยร้านกล้วยก็จะมีเป็นร้านของชำอยู่ข้างในเบลก็ซื้อนมให้ลูกกล่องนึงแล้วก็จะมีแซนด์วิชด้วยอันหนึ่งนะคะก็พากันกินยุ่งยั่งยุ่งกลับมาบ้านก็มากินข้าวอีกเอ้า ไม่โตมันจะให้ไปไหนนี่แหละทุกคนเลี้ยงลูกมันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันจะยากตรงที่มันพูดนี่แหละทุกคนพอเขาพูดได้เขาก็จะต่อรองเก่งแล้วก็เถียงเก่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยเก่งว่าจะยางเถียงนี่เก่งเก่งนะจ๊ะเบลก็ต้มผักต้มอะไรไว้แล้วก็มาเก็บผักเพิ่มเติมเนี่ยใบเหลืองหมดแล้วทุกคนค่ะแล้วก็หอยทากลงเขาเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวจะได้รื้อออกแล้วก็หมักดินไว้ซะเลยนะเดี๋ยวจะได้ปลูกผักหน้าหนาวเดี๋ยวจะได้ปลูกผักเติมวิตามินให้ผักให้มันสวยๆงามๆเนาะ หลายๆคนแบบว่าทำไมเบลถึงมะละกอเบลถึงไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะดินมันแข็งนะเบลก็บ่รู้ดอกเบลบ่เคยปลูกนะทุกคนค่ะแต่ถ้าเป็นปลูกผักอ่ะอันนั้นอ่ะพอได้นะเบลก็บ่เคยปลูกไปได้ดอกเพราะว่ามะละกอมันก็ปลูกยากนะทุกคนแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่เบลเฮ็ดหลายอย่างก็วิ่นเลยทุกคนค่ะ ต้มผักต้มอะไรเรียบร้อยก็มาแกะอาหารใส่จานให้ลูกเนาะปลานิ่นตัวนี้100 บาทพร้อมทานทุกคนเนี่ยเขาย่างให้หอมๆโรยเกลือนะทีเนี้ยเวลาตักข้าวให้ลูกอ่ะเบลตักข้าวประมาณ3ช้อนใช่ไหมแล้วก็เอามือเนี่ยฉีกปลาเอาแต่เนื้อปลาให้ลูกแล้วมือเราอ่ะจะติดเกลือมานิดหนึ่งทุกคน เกลือกับปลานิลเนี่ยมันเข้ากันมากมันแล้วไปกินกับข้าวร้อนๆอ่ะเว้ย มันกับที่หนึ่งละมันก็อร่อยมากเลยล่ะทุกคนค่ะมาเด้อจ้าบัดทีนี้มากินข้าวมีทั้งเขาแถมน้ำจิ้มมาด้วยแล้วก็มีทั้งขนมจีนด้วยทุกคนส่วนของเราก็ รอกินตอนลูกกินเสร็จนะว่าเรามันจะเหลืออะไรให้เรากินบ้าง อนาถาเนาะทุกคนเนาะ ได้กินของเสร็จของเหลือโอ้ยชีวิตนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่านะอนาคตอาจจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่เราไม่รู้ดูไม่เห็นใครก็รู้ใครก็ไม่รู้เบลก็ไม่รู้คือกัน <laughs> นะจ๊ะจัดกับข้าวเรียบร้อยก็ให้เด็กๆช่วยยกมาที่ในบ้านนะทุกคนเพราะว่าข้างนอกอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวสักนิดหนึ่งแมลงวันมันหลายฝนมันหยุดตกแล้วแบบมันไม่มีลมพัดเลยมันอบอ้าวก็เลยว่ามานั่งในบ้านดีกว่าเปิดพัดลมเด็กๆก็จะดูทีวีไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วยเบลก็โอ้ยเถียงกันมาสุดทางวันเมื่อวานเนี่ยเบลไปส่งของใช่ไหมทุกคนเบลว่าเอาก้านมะยมไปด้วยนะทะเลาะกันแบบทั้งทางเลยเบลเอาก้านมะยมน่ะลูบขาลูกแบบเขาก็เงียบได้สักแป๊บหนึ่งพอสักพักหนึ่งก็พูดขึ้นมาอีกแล้วทะเลาะกันอีกแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนาทำไมถึงทะเลาะกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเบลถือก้านมะยมเหมือนไล่อะไรสักอย่างนะทุกคนมือนึงถือก้านมะยมมือนึงขับรถอะ กลับมาบ้านก็ไม่ไหวอีกนะเพราะว่ากินทั้งขนมนมเนยแซนด์วิชอะไรไปเยอะแล้วนะข้าวก็ไม่อยากกินทีนี้อ้าวเป็นยังไงล่ะเขาก็ว่าอยากกินบะนี่มันก็จะมีการโต้วาทีกันเกิดขึ้นนะคะทุกคนค่ะอาจจะมีเสียงกลางๆให้ทุกคนได้ยินนะวันนี้
กินข้าวเสร็จค่อยดู แม่ปลานี้อะไร
ขนมแม่ก็ซื้อให้กินแล้วนะนะ
ใช่
ถ้าหนูไม่ตั้งใจกินข้าวแม่จะเอาไปไว้กับป้าเตย ไปไหม หืม นั่นสิมาหนายากเด้อ จะเอาไปไว้น้ำป้าเตยเลยหันเว้ายากนะ ไปอยู่ไหม ไปอยู่กับป้าเตยเลยมันพูดยาก คันแม่เว่าบ่ฟัง เขาแน่ไง
เอา โอ้ยขอนิดเดียวขอนิดเดียวขอแค่นั้นแหละ หนูกินผักด้วย
กิน
กินแบบนี้นะ ปลาอะไร
ไม่ใช่ปลา ปลา
ปลา ไม่มีก้างเหรอ
เอาออกแล้ว
ว้าว
กินยังไงก็กิน
อะไรเหรอแม่ ขอบคุณครับที่ซื้อปลามาให้นะ อะไร
อาจารย์ไปเก็บแล้วก็เดินมาหาแม่ด้วย เสียงดุของแม่นั้นคือยาวิเศษทำให้ลูกกินข้าวอร่อยมากๆทุกคน <laughs> กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็เอากล้วยมาเก็บทุกคนค่ะบ้านก็มีอยู่แค่นี้แต่ว่าขี่รถซาเล้งวนไปวนมาหน้าบ้านหลังบ้านนะคะกล้วยมันหลายเครือเบลได้มาประมาณ6หวีไม่ใช่6เครือ6หวีนะคะแต่ว่ามีแต่หวีใหญ่ๆเลยเนาะหวีแล้วแบบใหญ่มากบิ๊กมากเป็นกล้วยน้ำว้าแบบหวีใหญ่แก่จัดแล้วก็เบลจะทอดวันนี้แหละเดี๋ยวค่อยจะไปทำหมูก่อนเพราะว่าออเดอร์ของกล้วยฉาบก็เยอะเหมือนกันหมูก็บ่แพ้กันคือกันทุกคนค่ะแต่ว่าก็สิพยายามทำให้มันได้เร็วที่สุดนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็โอ้ยแดดออกดีบรรยากาศดีคนทำก็แต่งตัวดีดูกล้วยสิดูกล้วยซะก่อนทุกคนดูหวีบักน้อยหนึ่งหวีหนึ่งไม่ใช่มีประมาณแบบ2 4 6 8 10 12ไม่ใช่14ลูกเลยเหรอทุกคน หวีบักใหญ่แบบสะใจมาก อันนี้เบลขับรถผ่านร้านนี้เบลไปประจำ ถ้ามีเบลก็จะแวะ ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะคะ เหมือนหน้าบ้านพี่เตยเลย บ้านพี่เตยไม่มีนะ เหลือแต่กล้วยสุกนะ เบลไปเอามาจนหมดแล้วไม่มี ป้าเบลก็หาไม่ได้นะคะ เบลก็เลยได้ไปเลาะเบิงนำตลาด ก็เลยไปเจอมาร้านนี้แหละทุกคน ก่อนที่จะไปทำนะคะ เฮาก็ย่างมาเห็นต้นฝรั่งไส้แดงของเราก็อุ้ยอดใจบ่ได้น้ำลายออกทุกคนมาก เบลชอบกินฝรั่งมากๆทุกคนค่ะ แต่ว่าอยากได้ผัวฝรั่งอยู่เด้ แต่ว่าได้กินแต่ฝรั่งไส้แดงทุกคนค่ะ <laughs> ข้อยอยากได้ผัวฝรั่ง ข้อยอยากนั่งเครื่องบิน อย่าไปเถาะ อยู่นี่แหละ <laughs> จักสิไปไสนะจ๊ะ <laughs> ก็อยู่นี่แหละ อันนั้นมันเพลงนะคะทุกคน ก็จะมีฝรั่งไส้แดงที่มันยังไม่แก่ แต่เบลก็อยากกิน ก็เลยว่า อ่ะ กินคาวไม่กินหวาน มันบ่ได้เด้ มันบ่ดี มันต้องล้างคาวแหน่จักหน่อย เพราะว่าปลามันคาว เราก็ต้องล้างคาวนิดนึง แล้วก็กินเพื่ออรรถรส วันนี้น้ำจะมาส่ง ก่อนที่จะขับรถเข้ามาบ้านก็ไปสั่งน้ำไว้นะคะ เป็นน้ำแพ็คที่เบลสั่งเป็นประจำ เขามาส่งให้ถึงบ้านเลย เพื่อนก็ฝากซื้อน้ำ พรุ่งนี้เขาจะไปบวชชีนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำไปถวายด้วย สั่งมา100 เบลก็สั่งมาให้เจ้าของน้ำน่ะ200นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้กินไว้ใช้ในบ้านเนาะ เจ้าของร้านก็มาส่งให้ถึงที่ เขามาส่งเบลประมาณ 3-4 รอบได้แล้วแหละทุกคนค่ะ ขอแค่ว่าเฮาไปสั่งโทรไปสั่งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าบ้านเราอยู่หลังไหนนะคะ คนส่งน้ำเดี๋ยวเขาขนน้ำเข้ามาไว้ในบ้านเราเนาะทุกคน วันนี้เบลตากผ้าแบบไม่มีที่จะตากกันไปเลยทีเดียว ได้ไปตากที่ศาลาแล้วก็ตากที่ราว มีทั้งผ้าขนหนู แล้วก็จะมีผ้าห่มอะไรเงี้ย ปลอกหมอน ปลอกที่นอน เบลก็เอามาซักหมดเลยเมื่อคืนนี้ ซักผ้าแบบว่าถ้าได้ทำอะไรแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆเนาะ คันได้เฮ็ดก็คือเอาลุยมันคักแน่ ซักไปเลยค่ะ ว่ามันร้านขายเสื้อผ้ามือสอง <laughs> นะ ซักหลายๆแล้วมันจังดีทุกคน ทีเดียวครั้งเดียวไปเลย แต่ถามว่ามันก็ไม่เหมาะสมหรอก มันไม่เหมาะสมก็จริง แต่แบบว่ามีเวลาอีหลีทุกคนค่ะ ถ้าสิให้ซักแล้วก็อาบน้ำไปพร้อมก็โอ้ เบลจะสิหลับแหล่บ่หลับแหล่นี่แหละ งานบ้านอย่างหนึ่งที่เบลไม่ชอบที่สุดก็คือซักผ้ารีดผ้านี่แหละทุกคน อันอื่นนะเบลทำได้หมดนะ ได้ยากกวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ซักผ้าเบลไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ซักผ้าไม่ค่อยสะอาดทุกคน แต่ก็ซักได้แหละ แต่ก็ถือว่าถ้าเป็นชุดนักเรียนอ่ะเบลก็จะพยายามละเลงนิดนึง แต่ถ้าแบบเป็นชุดธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ย ปั่นแล้วจบเลย แช่แบบ คือมันหอมนะก็คือจบแล้วนะ <laughs> แต่ว่าจะให้ลง detail อ่ะก็ไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่ เบลเป็นคนที่จังสิแหละแบบ แต่เบลก็ไม่ได้สกปรกมากขนาดนั้น แต่ชุดของลูกอ่ะ เบลก็จะดูว่า อันไหนมันสกปรกมากค่อยลง detail แต่อันไหนพอแบบว่า อันนี้ได้ก็ ไม่เท่าไหร่ทุกคน ถ้าชุดไปเที่ยวอันนั้นก็จะเก็บไว้ดีๆหน่อย แต่ถ้าชุดอยู่บ้านนะคุณเอ้ยเน่าได้เน่าเน่าได้เน่าขาดได้ขาดไม่เป็นไรเฮาอยู่บ้านบ่เป็นหยังแต่ชุดนักเรียนน่ะเบลพยายามทำให้ดีแล้วเบลแบบว่ามีทั้งเขาเรียกอะไรไฮเตอร์ มันจะเป็นพวกที่ฟอกขาวใช่ไหมเบลก็ซื้อมาเหมือนกันเพื่อเอามาแช่ให้ลูกมันจะได้ขาวๆเนาะผู้อื่นเป็นยังไงไม่รู้ตัวเราอะสวยไม่สวยไม่รู้แต่ลูกต้องดูดีไว้ก่อน มันบ่งบอกถึงการเลี้ยงมันบ่งบอกถึงว่าเราเนี่ยดูแลลูกดีหรือเปล่านะทุกคนมันบ่งบอกหมดเลยนะเบลก็สิเป๊ะทุกอย่างว่าสันเบลถึงพี่เตยดาโอ้ยพี่เตยบ่นเลยนะทุกคนว่าทำไมไม่มัดผมให้ลูกทำไมไม่แต่งตัวดีๆบ่นเบลฉ่ำได้มากใหม่ๆเบลก็ไปตามนะไปตื่นแล้วก็ไปเลยกลัวว่ามันจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เตยบอกว่าลูกต้องดูดีก่อนไม่งั้นไม่ต้องออกบ้านนะแต่ของตัวแม่เองอะสวยไม่สวยไม่เป็นไรแต่ลูกต้องดูดีอันนี้พี่เตยบอกมาทุกคนก็เลยจือก็เลยจำนะคะ มันก็เป็นบ่งบอกว่าเขามองลูกเราแบบเอ้ยลูกเราแต่งตัวดี แม่คงจะเลี้ยงดีเนาะอะไรเงี้ยมันจะบ่งบอกว่าเราเน่ะเป็นคนดีทุกคนแต่ว่าเราเป็นคนเทาๆ <laughs> ดีบ้างร้ายบ้างไปตามสเต็ปนะคะเนี่ยถ้าบทที่จะต้องมาแบบว่าเป็นนางร้ายเราก็เป็นได้ ถ้าบทที่เราจะต้องเป็นคนดีก็เป็นได้คือกัน แล้วก็บทที่เราจะเป็นคนเทาๆเราก็เป็นได้เหมือนกัน <laughs> เราชอบเป็นคนเทาๆนะ มันดูแบบได้อรรถรสกับชีวิตดีกว่านะทุกคน <laughs> จ่ายเงินค่าน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลก็ วางมือทุกอย่างใส่เอี้ยมมัดผมใส่ถุงมืออะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปลงมือทอดกล้วยกันตั้งแต่หัววันไปเลยเนาะพอสักประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเราจะได้มาทำไอ้นี่แล้วทำหมูให้มันเสร็จ เพราะว่าเบลมีหมูอยู่ประมาณ8โลทุกคนก็จะเฮ็ดให้มันทั้งเบิดเลย แล้วก็จะทอดพรุ่งนี้เช้าไปส่งให้พี่ๆ FC เนาะถ้าอันไหนที่มันยังไม่ทันเบลก็จะไปซื้อหมูมาอีกแล้วก็จะทำเพิ่มนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วย ใครอยากสั่งสินค้าก็ทักเข้ามาหาเบลได้เลยในไลน์ตรงนี้ แล้วเบลจะแจ้งรายละเอียดว่าตอนนี้เบลขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ